ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับผม วันนี้ก็มีเมนูตอนเช้าครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเป็นเมนูตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วครับผมครับ ก็ได้เมนูมาฝากพี่น้องครับสิปิ้งเขียดครับผม ปิ้งเขียดทาแต่เกลือครับผมเขียดผลงานไปการมาเมื่อคืนนี้ ได้ประมาณโลครับผม กบหาบ่ได้จักตัวกบบ่ออกครับผมพ่อแต่เขียดเมื่อคืนนี้ ได้ประมาณโลนี่แหละ นี่ครับ หลังจากปิ้งก็เสียไว้ ไปป่นครับผมนี่ ป่นไว้แจ่วกินกับหน่อไม้ต้มครับผม เขียดมีแต่เขียดแม่ไข่ครับผมเขียดฝนแรก นี่ครับเบิ่ง โอ้ยไข่เต็มท้องนี่ครับผม เดี๋ยวดังไฟแล้วผมทาเกลือแล้วปิ้งครับผมกินใส่กับตำบักถั่วเนาะ แกมมะละโคมๆเบิ่ง สมผักเสียนเนาะพี่น้องเนาะเข้ากันกับปิ้งเขียดนี่สมผักเสียนตำบักถั่วนี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวดังไฟปิ้งแซ่บๆพี่น้องมา เมนูคักละเช้ามื้อนี้ครับผมเมนูตามฤดูกาลครับผม เดี๋ยวหากินง่ายนะครับนี่กว่าสิได้แต่ละตัวนี่ <laughs> ผมขี่รถเลาะก้านเอาครับผมขี่มอเตอร์ไซค์เลาะก้านเอานำหนทางครับผมเลาะทงหน้าเลาะไปเรื่อยๆครับผม กะคุ้มอยู่ครับผมได้มาประมาณกิโลนี่ละ นะโอเคครับผมรอชมเมนูแซ่บๆน้องกันพี่น้องปิ้งเขียดแม่ไข่ ตำบักถั่ว เดี๋ยวไปเบิ่งสมผักเสียนก่อนร้านค้า นี่ครับพี่น้อง โอ้ยเหลืองงามเลยครับที่นี่ ปิ้งเขียดแม่ไข่กินกับตำบักถั่วครับผมกับสมผัก เมื่อเท่านั้นพี่น้องเลย นี่ ข้าวเช้านำกันเด้อครับผม นะกินข้าวแซ่บๆก่อนออกไปเฮ็ดงานนี่ข้าวเที่ยงบ่กินก็ได้ครับนี่ข้าวเหนียวย่านเมื่อติบอยู่นี่ <coughs> ย่างไฟอ่อนๆห่มไปเรื่อยๆครับผมเบิ่งไข่ครับสังเกตไข่ เขียดไข่เขียดไข่ หอมแล้วได้ที่แล้วครับผมไปแต่งผ้าขาวผ้าหน้ามากินน้ำกันครับพี่น้องมาที่นี้ <coughs> มาครับพี่น้อง เสร็จไปที่เรียบร้อยครับผมนี่ครับปิ้งเขียดครับผม ตำบักถั่ว สมผักเสียนครับผมอุ้ยเข้ากันขนาดนี้ละ มาไหมพี่น้องไหมแต่งของมากินน้ำกันครับผมข้าวเช้าแซ่บๆครับผมนี่ครับ เก็บลูกโดดก่อนกินกับสมผักเสียน นี่ละ ลูกโดดเก็บเอาหน้าบ้านเท่านี้ละครับผม อืมนี่สมๆนี่ละเผ็ดจักหน่อย นี่ครับ ฮะพี่น้องกินข้าวนำกันครับผมบ้านนี้ ครับ มา มาพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม นะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับผมตอนนี้ ครับ โอ้ยปิ้งเขียด นี่ครับเขียดแม่ไข่พี่น้องเลยคุณนะ ปิ้งใหม่ๆกินฮ้อนๆเลยครับผม เสียงดังจังหน่อยครับผม พระอยู่วัดข้างบ้านเพิ่นเร่งเครื่องรถ เพิ่นมักเร่งเครื่อง ปิ้งเขียดกับส้มผักเสี้ยนพี่น้อง <coughs> อืม จิ๋วแต่เจียวต้นนี้เม็ดน้อยๆนะ ได้มาละมาครับผมที่ปลูกไว้อยู่หน้านะครับ ไปกินหมากแล้ว กินไปสองสามรอบแล้วอืมเขียด ไม่ไข่ครับผมเบิ่ง ไข่เน้นๆเลยนะ ข้ามมาตัวเลย ไปหามาเองแซ่บครับผม ได้วางโล่ครับเมื่อคืนนี้ เครื่องบินต่ำ อืมไข่เกือบทุกตัวพี่น้อง ตัวนี้หน่อย จำน้ำน้ำ <laughs> คำใหญ่โพด สุดยอดพี่น้องเลยตำบักถั่วปิ้งเขียดสมพัก สมพักเสียดครับ อืม ผมสะใจ อืม ก่อนเนี่ย ไข่แน่นๆ นะครับ ไข่แน่นๆ แต่มะเขือผมสิตำบ่แหลกครับผม บุบๆพอ อืมผู้เดียวหมดสิสองปิ้งแล้วเนี่ยเขียนมา นี่ไม่ให้ย่าอีกปิ้งหนึ่งครับผมหลังจากที่ผมปิ้งสองอันนะ ของผมอยากนักเกลือโพดเราอะ เพราะว่าของยายปิ้งป่นครับผม เพิ่นยำบ่ได้ปิ้งแล้วสิป่นให้เพิ่น หมดแล้วครับ ปิ้งหนึ่งผู้เดียว มันแซ่บครับหามาสดๆปิ้งเลยนะ สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ไปหาเห็ดจากมือ ฮอดยามหน่อไม้แล้วครับยามฝนแล้ว ขาตุ้ย อืมโต๊ะหมุน <laughs> ตำแห้ง คมแห้งอยู่ดีพี่น้อง เดี๋ยวผมสิออมใส่กบให้พี่น้องกินนักมื้อ ปิ้งสองพี่น้อง อืม เป็นตัวเลย หยุดบ่อยู่ <laughs> ครับ ผมจะแทบ อืมผมต่ำอ่ะคันอยู่นาแห้งหลายกว่านี้นะครับ คักพี่น้องคักการมาเมื่อคืนนี้ปิ้งกินเลยโอ้ตำถั่ว อืมกินหลายโพดเลย มาถั่วมันบ่แหลกครับเลยชิมยาก อืม เริ่มมาแล้ว อืมเลือกตัวไข่ได้บาทนะ แต่ว่าไข่เกือบทุกตัวพี่น้อง อืมไข่ กินข้าวหีบแบบนี้เลย คลิปนี้กินโป่มยังไงครับ อืม โอ้ ไหนโทรมาบ้าเนี่ย นะครับจัดต่อพี่น้อง อืม ข่าวสิหมดติ๊บเลยเนี่ย หลายแทบเลย อืม เอา ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ปิ้งเขียดตำบักถั่ว เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นปิ้งกบพี่น้อง อืม อืม ครับ